ในวันนี้เราก็อยู่กับพี่โซโลใน All Star Tower Defense นะฮะ ซึ่งช่วงนี้แบบนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามรับชมเนี่ย และในวันนี้เราก็มีภารกิจให้กับตัวเอง นั่นก็คือการทำโซโลเจ็ดดาว ซึ่งผมก็แต่งตัวมาเป็นโซโลสุดเฟี้ยวง้อกันแล้วนะฮะ แล้วมาดูซิว่าผมน่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง ในการทำโซโลเจ็ดดาวนี้ และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง สองพัน ไลค์กันด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ในคลิปนี้นะครับเราก็มีภารกิจให้กับตัวเองกันอีกแล้วนะผมนั่นก็คือเราจะทำพี่โซโลนะครับให้เป็นเจ็ดดาวกันนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีโซโลอยู่แล้วนะครับอยู่นี่นะครับซึ่งเราก็ยังขาดไอ้สามตัวนี้อยู่เลยนะครับผมแปดตัวแปดตัวแล้วก็สามตัวนะครับและมันก็น่าจะอยู่ที่ด่าน story ที่ยี่สิบหกนะครับแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยนี่ซึ่งในตอนนั้นเพื่อนของเราก็ได้บอกว่าในตู้เหรียญมันก็มีตัวผมฟ้าเข้ามาพอดี พี่แกก็เลยจัดการสุ่มมัน แต่สุ่มไม่ทันไรตังของเรามันก็หมดไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าโคตรเสียดาย แต่ก็ยังดีนะครับที่เราได้เจ้าหัวฟ้ามาถึงแปดตัว แต่เรานั้นก็ต้องฟาร์มอีกเยอะแยะกันเลย นี่ฮะหลังจากที่เราสุ่มไปนะครับเราได้ตัวนี้มาแล้วแปดตัวเลยนะผมขาดอีกสองตัวนะผมโอ้โหไอ้นี่ก็แปดนี่ก็สามนะครับเราน่าจะต้องลง story แล้วจริงๆนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราขอจัดทีมงานแล้วไปลง story กันก่อนดีกว่านะครับซึ่ง story ที่จะลงฟาร์มมอนผมนั้นก็ยังไปไม่ถึงเลยนะครับพี่แกก็เลยจัดการอัพเจ้านาตาชาและเราก็ได้มายังโหมด story จากนั้นเราก็จัดการลงในด่านที่ยี่สิบสี่กันไปเลยซึ่งด่านที่เราต้องการจะไปถึงมันก็คือด่านยี่สิบหกนะครับฉะนั้นเราต้องฟาร์ม story อีกสองอันเต็มๆเลยละมึงพี่แกก็จัดการลงในด่านนั้นทันทีและเพียงแค่แป๊บเดียวเราก็ผ่านมาได้แล้วละเว้ยจากนั้นพี่แกก็จัดการ replay ต่อเลยทันทีนะครับซึ่งในด่านธรรมดาแบบนี้ผมก็สามารถลงคนเดียวได้แบบสบายเลยเพราะว่าเจ้าส้มตำของเรามันโหดแท้เหล่าเลยละมึงแถมภาคพื้นดินเรานั้นก็มีพี่ทันจิโร่เพิ่มเข้าไปอีกด้วยในตอนนี้เราก็วางรูปแบบนี้ไปนะผมนั่นก็คือน้องตำส้มตำนะแปดตัวแล้วก็ทันจิโร่อีกสองตัวนะส่วนในตัวนี้เอ่อตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> มันคือชื่ออะไรละวะจำชื่อไม่ได้จากนั้นพี่แกก็จัดการ buff ไปเรื่อยๆนะครับและแล้วเพียงแค่ไม่นานเราก็ได้มาถึง wave ที่สิบห้าแล้วก็ผ่านด่านนี้ไปได้อีกหนึ่งครั้งกันเลยล่ะครับและบอสของมันก็ได้โผล่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็ตัวแรกตายไปนะครับส่วนตัวที่สองก็กำลังติดไฟลุยๆอยู่เลยนะครับนี่ทันจิโร่ก็เอาอยู่อ่ะเฮ้ยเรียบร้อยครับผ่านมาได้แบบง่ายดายสบายปรือโอเคเรา play next กันต่อเลยนะครับไม่ต้องรออะไรมากความจัดไปและผมก็จัดการฟาร์มแบบนี้ไปแบบต่อเนื่องจนผ่านมาได้อีกด่านสองด่านและการฟาร์มแบบนี้มันก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีกันเลยนะฮะว่าไปมันก็นานใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยรอบนี้ไอ้บอสมันก็โผล่มาอีกแล้วนี่ครับท่านผู้ชมส่งตัวเหมือนเดิมนะครับแต่น่าจะไม่มีปัญหานะครับดูดิมายังไม่ถึงไหนก็เลือดโอเคตายหาไปแล้วหนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งพี่แกก็จัดการลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในรอบนี้เราก็ไม่ต้องสนใจมอนอะไรเพราะว่าด่านที่เราอยากจะไปถึงมันนั่นก็คือด่านที่ยี่สิบหกนั่นเองจากนั้นเมื่อผ่านด่านนี้กันแล้วพี่แกก็ขอกด return กันก่อนเพื่อที่เราจะออกมาดูนะครับว่าในตู้นั้นมีโซจีนอะไรบ้างและในตอนนี้ในตู้มันก็มีเจ้าหัวชี้อยู่ด้วยหนึ่งตัวซึ่งตัวนี้ผมก็น่าจะยังไม่มีนะครับพี่แกก็เลยจัดการสุ่มสุ่มสุ่มและก็สุ่มซึ่งผมก็ได้สุ่มอยู่ประมาณเกือบสิบรอบและและในรอบสุดท้ายเรานั้นก็ได้เจ้าหัวชี้มาได้แล้วละเว้ยแม่เจ้ากว่าจะได้กูหมดตังค์ไปหลายบาทกันเลยโอ้โหกูสุ่มอยู่ตั้งนานกว่าจะได้นะตัวนี้ไม่รู้ว่าตัวดีหรือเปล่าแต่มันรู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นว่ามันดีนะครับนี่ตัวนี้ใช่ไหมเป็นตัวเก่าใช่ไหมเนี่ยพอเราใส่แล้วมันจะมีหัวแบบพุ่งขึ้นฟ้าเออจำชื่อไม่ได้นะผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนั้นด้วยนะครับจากนั้นผมก็ได้จัดทีมงานของเรากันสักหน่อยและเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยพี่แกก็ได้กลับไปยังโหมด story และผมก็ได้เพิ่งมาสังเกตเห็นว่าเนี่ยตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่ยี่สิบห้ากันแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านที่ยี่สิบห้าแล้วนะ Training Forest อ่ะไอตัวนี้โอ้โหมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันหกด่านนะผมโอเคเรารีบฟาร์มกันอย่างรวดเร็วเลยนะผมอัด speed กาดอนเลยพี่แกก็ได้เข้ามาด่านนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมาถึงสามทางและเพียงแค่แป๊บเดียวเราก็แตกตายขาดที่ไปเลยทำไมมึงรีบแตกจังเลยวะเนี่ย จากนั้นพี่แกก็ได้ลงต่อกันอีกทีนะครับเผื่อว่าผมน่าจะมีโอกาสชนะกันบ้างอะเนาะแต่สุดท้ายเราก็แตกตายขาดซ่วมไปเหมือนเดิมโอ้โหมันจะแตกไปกี่รอบวะเนี่ยจากนั้นผมก็พยายามลงอีกรอบสองรอบนะครับทั้งวางทันจิโร่แล้วทั้งวางเจ้านาตาชานั่นแล้วแต่ยังไงเราก็ต้านมันไม่ไหวอยู่ดีแหละครับแม่งมาหลายทางเกินนะเนาะและพี่แกก็ออกมาด้านนอกนะครับเพื่อที่เราจะดูตู้กันอีกครั้งและในตอนนั้นเองไอหัวม่วงมันก็เข้าตู้พอดีเลยละเว้ยแต่ปัญหาเราก็มีอีกแล้วล่ะครับนั่นก็คือตังของเราไม่พอละอีดอกได้มาแค่สองตัวเท่านั้นเองโอ้โหดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับไอตัวนี้มันเข้าตู้อยู่นี่นะครับผมอ่าตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัวสีม่วงนี่นะครับแต่ปัญหาของคือไม่มีตังค์ครับพี่น้องครับพี่แกก็ไม่รอช้าครับเราก็ได้วิ่งกลับไปยังโหมด story และผมก็รีบลงใน story อันต่อไปกันเลยซึ่งในรอบนี้มันก็มีไอ้มวยมาช่วยแล้วนะครับแต่เพียงแค่แป๊บเดียวพวกเราก็แตกตายคาที่ไปเหมือนเดิมกันเลยอะไรของมึงกันวะเนี่ยแต่เราก็ไม่ยอมแพ้ครับพวกเราก็ได้ลงกระหน่ำกันอีกรอบและในรอบนี้เราก็ตั้งใจวางให้มากขึ้นแล้วเว้ยซึ่งตัวที่เราวางเป็นตัวหลักนั่นก็คือเจ้าทันจิโร่แหละฮะซึ่งมันก็ติด sunburn พอสมควรกันเลยแต่รอบสองมันก็แตกไปเหมือนกัน <laughs> กากแท้เหลาแต่รอบสามนี่แหละมึงกูจะไม่ยอมให้มันไปถึงบ้านของเราแน่ๆพี่แกก็จัดการวางไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งผมกับไอ้โมก็พยายามกันเต็มที่ขี้เต็มส้วมและในรอบนี้ผมนั้นก็มาถึงด่านที่สิบสามแล้วล่ะครับและเราคิดว่าเราต้องชนะเป็นแน่แต่แล้วในทันใดนั้นเองมันก็มีตัววิ่งเร็วมาแล้วเว้ยและบ้านของเราก็แตกตายไปเลย <laughs> บอกเลยล่ะครับว่ากากทั้งคู่ผ่านมาได้พลือนี่ ดู พี่แกก็ได้ออกมาด้านนอกนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวกันใหม่และผมก็จัดการอัพทันจิโร่ไปอย่างหนักเพื่อให้มันเป็นตัวหลักในการโจมตีรอบนี้จากนั้นเราก็ได้รวมทีมงานกันเพิ่มและในรอบนี้เราก็มากันถึงสามคนและบอกเลยล่ะครับว่าคนที่เราพามาแม่งเป็นตัวแบกชัดๆทำให้เรานี่ฟาร์มได้แบบสบายบรือสะดือโบกันเลยในตอนนี้ไอ้คูลเลอร์มันก็มาแล้วนะครับเราพาเพื่อนมาด้วยกันสามคนรอบนี้ให้มันรู้ไปเลยว่าผ่านไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านอีกกูไม่เล่นแม่ง <laughs> แถมเพื่อนของเราคนนั้นมันก็มีเจ้าคูลเลอร์ที่วิ่งออกมาจากฐานเพื่อป้องกันทีมงานของเรากันด้วย สารพัดประโยชน์จริงเลยไอ้ตัวนี้เนี่ยจากนั้นผมก็วางกันต่อแบบต่อเนื่องเลยนะครับและเราก็ได้มาถึงด่านสิบห้าแล้วละเว้ยทีมงานทันจิโร่ของเราก็กระหน่ำไปอย่างเต็มที่และเพียงแค่ไม่นานไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาและเราก็สามารถจัดการไอ้บอสตัวนั้นลงไปได้และเราก็ผ่านมาได้แล้วนะครับพี่ดังโอ้โหกว่าจะผ่านได้นี่ทำเอาเหนื่อยกันเลยจากนั้นเราก็จัดการ replay ต่อทันทีนะครับและผมก็ได้วางในรูปแบบเดิมไปนั่นก็คือการวางทันจิโร่เป็นตัวนำเพื่อให้มันติด sunburn และเผาตูดบอลไรเงี้ยเนาะผมก็ได้วางวางต่อไปจนมาถึงด่านที่สิบห้ากันเหมือนเดิมและบอสหน้าเบลอของมันก็ได้โผล่มากันอีกครั้งและมันก็แตกตายไปเหมือนเดิมกันเลยบอกเลยล่ะครับว่าทันจิโร่ของเรามันสุดยอดละครับพี่น้อง จากนั้นผมก็ได้ออกมารวมทีมงานกันใหม่เพราะว่าตอนนี้มันก็มีน้องๆอาสามาแบกเราเพิ่มกันด้วยพี่แกก็กลับมาในด่านนั้นกันอีกทีและรอบนี้เราก็มากันถึงสี่คนแต่แล้วความหมั่นไส้ของเราก็ได้เกิดขึ้นแล้วมึงเอ้ยนั่นก็เพราะไอ้มอยหน้าส้นตีนแม่งมาเย้ยวางโซโลต่อหน้าของเรากันเลยแม่งมีแล้วมันมาอวดกูว่ะ
ใครมาวางโซโล ใครมาวางโซโลเย้ยเย้ยกูใครไอ้มอย ไอ้เลว วางโซโลเย้ยกูวางสามดาบด้วยนูเลวซามต่ำช้ามากเลย
พวกเราก็ได้ต้านพวกมันต่อไปแบบต่อเนื่องนะครับและเพียงแค่ไม่นานเราก็ผ่านด่านสิบห้ามาและบอสของมันก็จมคาตีนของเราไปเหมือนเดิมพี่แกก็จัดการ replay ต่อทันทีละครับเพื่อที่เราจะเร่งฟาร์มมาถึงด่านที่ยี่สิบหกและด่านนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วกันอีกครั้งและมันก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ด่านแล้วนะครับพวกผมก็รีบฟาร์มมาแบบต่อเนื่องไปจนผ่านมาได้อีกหนึ่งครั้งและแล้วมันก็มาถึงรอบสุดท้ายแล้วล่ะพวกเราก็ได้กระหน่ำตำบอลกันต่อไปและบอกเลยล่ะก็พี่คูลเลอร์นี้แม่งตัวแบกชัดๆเลยละมึง
ในตอนนี้ทีมงานของเรานะผมก็ได้วางคูลเลอร์เอาไว้เต็มเลยนะครับนี่นะครับทีมงานคูลเลอร์นะครับผมส่วนเราก็ ไม้เขาเบรกนะครับก็ประมาณนี้แหละ <laughs> เรานำทีมมาด้วยทันจิโร่นะครับทีมงานของเราเนี่ยแต่ว่าอัพยังไม่ถึงไหนเลยนะครับเนี่ย
และรอบนี้มันก็ผ่านไปได้อย่างรวดเร็วจากนั้นผมก็ได้ออกมาด้านนอกนะครับและในตอนนี้ผมก็สามารถข้ามมายังด่านยี่สิบหกได้แล้วละเว้ยพี่แกก็จัดการอัพนู่นอัพนี่กันต่อไปนะครับและจากนั้นผมก็จัดการลงในด่านที่ยี่สิบหกไปทันทีซึ่งผมก็ถามเพื่อนๆนะครับว่าด่านนี้มันยากเหมือนด่านที่แล้วหรือเปล่าแต่โดยรวมเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าพวกมันมันมีแค่สองทางและพวกมันก็จะวิ่งมาบรรจบกันในทางเดียวกันด้วยผมกับพี่มอยก็ได้ลงกันสองคนนะครับและก็ได้การนำตามบอลพวกมันเข้าไปเต็มที่และเพียงแค่รอบแรกเราก็สามารถผ่านมาได้แบบง่ายได้เลยล่ะฮะบอกเลยว่าพี่ทันจิโร่ของเราแม่งตัวแบกชัดๆ
ในด่านนี้นะครับผมเราก็มาลองเกรียนๆกับแม่มอยดูนะครับผมนั่นก็คือโหมด Extremer นะครับ <laughs> Extreme เลยนะครับดูดิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเอาเป็นเอ่ออีเจนี่แหละนะครับ วางไปก่อนเลยเดี๋ยว
และเราก็ได้แบ่งกันเลยว่าไอ้มอยนั้นมันอยู่ฝั่งนู้นส่วนเรานั้นอยู่พระนี้คนละพระกันเลยล่ะครับพี่น้องครับภาษาใต้วันนี้ขอเสนอคำว่าพระมันนั้นก็แปลว่าฝั่งนะครับพระนู้นพระนี้พระนั้นอะไรแบบนั้นนะครับผม <laughs>
และในรอบนี้ผมกับไอ้มอย
ก็ได้ลองเกรียนกันดูแล้วเว้ย
นั่นคือผมกับมันเนี่ยได้ลงแบบ extreme ไป
ซึ่งบอกเลยล่ะเขาไอ้มอนแม่งโคตรโหดและเพียงแค่ไม่นานเพื่อนๆก็น่าจะรู้ชะตากรรมนะครับนั่นคือทีมงานของเราแตกตายคาฐานไปเลยลองเล่นอะไรเบอร์เบอร์ก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ ไม่ไหวเอ้ยเอ้ย
จากนั้นพี่แกก็ได้ออกมาด้านนอกนะครับเพื่อที่จะดูตัวกันหน่อยแต่ในตอนนี้เราก็ยังขาดอีกหลายตัวกันเลยนี้ผมนั้นก็ได้รวมทีมงานกันใหม่นะครับและในรอบนี้เพื่อนของเราก็เป็นตัวแบกด้วยเลยเว้ยจากนั้นเราก็ได้กระหน่ำตามบอสในด่านนั้นกันอีกทีและเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถจัดการบอสและผ่านด่านนั้นมาได้อีกหนึ่งรอบแล้วล่ะฮะ จากนั้นเราก็กด return กันก่อนเพราะว่าตอนนี้เพื่อนของเราก็ได้ชวนแล้วครับว่าเรานั้นไปลง Infinity และใช้ทันจิโร่ทุกตัวกันหน่อยดีไหมและดูสิครับว่าเราจะถึงด่านที่เท่าไหร่
โอเคครับผมรอบนี้นะครับเราก็มี challenge ให้กับทีมงานของเราเองนะผมนั่นก็คือเราจะลงทันจิโร่อย่างเดียวนะครับ <laughs> ทันจิโร่อย่างเดียวเลยตัวอื่นไม่ต้องนะครับดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมแต่ตัวเปิดแบบนี้เดี๋ยวอ่าน่าต้องวางไปสักตัวสองตัวก่อนนะครับเลย
ซึ่งในตอนนี้ผมก็เล่นมาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่ถึงครึ่งในการทำภารกิจของเรากันเลยนี้แม่งมัวแต่มาเล่นแบบนี้อยู่แหละครับพี่น้อง <laughs> ในตอนแรกแบบนี้ผมก็ได้ฟาร์มตังกันต่อไปเรื่อยๆนะครับปล่อยเพื่อนของเรานั้นจัดการไปและเมื่อฟาร์มตังได้มาพอสมควรแล้วผมก็ได้มาวางทันจิโร่ให้ครบแปดตัวกันไปเลยและบอกเลยล่ะครับว่าเมื่อทีมงานของเราวางทันจิโร่กันครบแม่งจะกับไฟนรกกันเลยละมึง
บอกเลยว่าตอนนี้เหมือนอยู่ในนรกนะครับดูดิไฟลุก <laughs> ไฟลุกโชนมากนะครับทันจิโร่ทั้งเพเลยนะทีมงานของเรานะครับมาวางกันเล่นๆนะครับผมเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เอฟเฟกต์สวยมากนะครับผมเกลุยต่อไปนะครับมาดูซิว่าจะได้ ถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้สามสิบเอ็ดแล้วลุยต่อลุยต่อ
พวกเราก็ได้ฟาร์มตังและอัพตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งทันจิโร่มันก็ใช้ตังอัพไม่ก็เท่าไรมันก็น้อยกว่าเจ้าโอบิโตะเยอะและผมก็ได้ฟาร์มตังและอัพแบบนี้กันต่อไปและเพียงแค่แป๊บเดียวเมื่อมาถึงด่านที่สี่สิบห้าเราก็ max ไปทุกตัวแล้วแหละฮะ
ในตอนนี้เราก็วางทันจิโร่จน max ไปทุกๆตัวแล้วนะผมอัพจน max ไปหมดเลยนะครับเพื่อนของเราก็ max ไปเกือบหมดแล้วเหมือนกันนะไอ้มอยก็น่าจะเกือบหมดแล้วเหมือนกันนะผมโอเคครับที่เหลือเราก็รออย่างเดียวนะว่าไปถึง wave ที่เท่าไหร่กันเยโดมาลองดูซิทันจิโร่โอ้ดูดิไฟแบบสวยงามมากนะ เฮ้ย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  กูติด กูติด <laughs> กูติดเลยนี่ กูติดเลยนี่โอ้บักอืมไปไหนไม่รอดเลยกูอยู่อยู่นี้แหละ
และตอนนี้ผมก็ได้ติดบั๊กอยู่ที่หน้ากำแพงและเราก็ไปไหนไม่ได้ด้วยทำให้ผมน่าได้แต่ดูแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่แล้วเราก็นึกขึ้นได้แล้วเว้ยว่ามันมีวิธีแก้อยู่นี่ว่านั่นคือเราต้องเปลี่ยนอวตารและเราก็หลุดมาจริงๆด้วยล่ะครับพี่นาง
และจากนั้นผมก็ได้ลองทรมานคอมของเราดู
ว่า frame rate ของเรามันพอที่จะรับเอฟเฟกต์ของเกมนี้ไหวหรือเปล่าจากนั้นพี่แกก็จัดการทรมานคอมของเรากันเลยสงสารเลยพี่น้อง
โอเคไหนไหนลองเปิดเอฟเฟกต์สุดอีกดูสิป๊อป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 โอ้โอ้โอ้ กระตุกกระตุกกระตุกแล้วกูกระตุกแล้วกู มอนเริ่มผ่านมาแล้วนะครับด่านเจ็ดสิบเอ็ด
คอมที่ระเบิดเอานั้นพวกเราก็พยายามต้านแบบนี้กันต่อไปแต่ในตอนนี้มันก็ไม่มีตัว slow ไม่มี buff ไม่มีส้นตีนอะไรเลยมีแต่ทันจิโร่เนี่ยและเพียงแค่ไม่นานเมื่อมาถึงด่านที่แปดสิบทีมงานของเราก็แตกตายคาที่ไปเลยล่ะฮะจบข่าวพี่นาง
เอ้ยเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วเรียบร้อย จบเลย
จากนั้นวันเวลามันก็ได้ผ่านไปในตอนนี้ผมก็มีเลเวลถึงเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับเพราะว่าเรานั้น เอ เอฟ เค อยู่นานมากจากนั้นพี่แกก็ได้มาลงในด่านเดิมและในรอบนี้ผมก็ลงเพียงแค่ตัวคนเดียวแล้วเว้ยแบบฟาร์มคนเดียวยาวๆกันเลยล่ะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็พอไหวกันอยู่นะเพราะว่าในตอนนี้ทันจิโร่ของเราก็เลเวล max ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมก็ได้ใส่ออฟไฟให้กับมันจนผมนั้นสามารถผ่านด่านนี้มาได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็ออกมาอีโวกันหน่อยจนตอนนี้ผมนั้นมีเจ้าผมแดงครบสามตัวกันแล้วและผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่ามันนั้นต้องใช้ลูฟี่สเนคแมนด้วยหนึ่งตัวในการอัพเจ้าโซโลตัวนั้นซึ่งตอนนี้ผมก็มีลูฟี่ห้าดาวอยู่และมันก็ยังขาดตัวอีกเพียงแค่เล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มาฟาร์มทีหลังก็ได้อะเนาะจากนั้นพี่แกก็ได้กลับไปด่านนั้นกันอีกทีและเราก็ได้วางไปเหมือนเดิมกันเลยและเพียงแค่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับเพราะผมนั้นเล่นคูณสามอะเนาะผมก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้และผมก็จัดการ replay ต่อไปทันทีจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มแบบนี้อยู่เป็นสิบ สิบรอบเลยนะครับฟาร์มด่านเดิมนี่แหละไม่ต้องไปด่านไหนอะเนาะซึ่งแต่ละด่านผมก็ได้วางเหมือนเดิมไปเป๊ะๆนั่นก็คือวางทันจิโร่และก็วางเจ้านาตาชานี่ไปแหละซึ่ง damage สองคนนี้มันก็เพียงพอที่จะอัดมอนได้แล้วละเว้ยและผมก็เลยลงต่อไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อเห็นว่ามากพอแล้วพี่แกก็จัดการกด return กันก่อนเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ออกไปดูก่อนนะผมว่าเราได้มากี่ตัวแล้วนะครับนี่ได้หัวม่วงมาอีกแล้วโอ้โหเราต้องฟาร์มกันอีกนานโขเลยครับท่านผู้ชม return ก่อนไปดูตู้ด้วยนะครับผม
จากนั้นเราก็ได้มาดูนะครับว่าเนี่ยตอนนี้ทีมงานของเรานะครบแล้วหรือยังแต่แม่เจ้ามันนั้นก็ยังขาดไอหัวม่วงสองตัวและหัวฟ้าเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเอง
ตอนนี้เรายังขาดไอหัวม่วงอีกสองนะครับไอหัวฟ้าอีกหนึ่งนะผมไอหัวแดงนี่ครบไปแล้วนะครับอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งลุยต่อครับผมเราต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวตู้ครับตู้ตู้นี้อ่าโอ้มีโซโลอีกแล้วเหรออ๋ออ๋อนี่โซโลคนละตัวกับเรานะครับนี่มีคูมะด้วยนะครับผม
โอเคลุยกันต่อเว้ยจากนั้นพี่แกก็ไม่รอช้าละครับเราก็ได้กลับไปยังด่านนั้นกันอีกทีและผมนั้นก็รีบอัดกระหน่ำใส่พวกมอนเพื่อเร่งเวลาในการทำภารกิจของเรากันนะครับและในรอบแรกผมก็ได้เจ้าหัวฟ้ามาแล้วละเว้ยแสดงว่ามันก็เหลือเพียงแค่หัวม่วงอีกสองตัวเท่านั้นเองนะผมก็จัดการ replay ลุยในรอบต่อไปทันทีและในรอบนี้มันก็ได้เจ้าหัวม่วงมาด้วยจริงๆด้วยแสดงว่าเหลือเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองอีกนิดเดียวละมึงลุยต่อลุยต่อ
หัวม่วงเหลืออีกตัวเว้ย
พี่แกก็จัดการลงด่านนี้กันต่อไปนะครับซึ่งที่ผมพูดนี่มันก็ดูเร็วอะเนาะแต่เอาจริงๆแม่งโคตรช้ากันเลยแหละครับผมก็ได้ฝ่าแบบนี้กันต่อไปและเมื่อผ่านด่านนี้มาได้ผมนี่ก็ลุ้นใจแทบขาดเลยแหละครับว่าได้เจ้าหัวม่วงมาหรือเปล่าแต่ผลที่ได้ก็คือ
โอ้ได้หัวแดงอ่ะ เด้อ
ทำไมกูได้หัวแดงวะเนี่ยกูอยากได้หัวม่วง
หัวแดงมันเกินแล้ว
ไม่
พี่แกก็จัดการลงในรอบต่อไปละครับและเราก็หวังอยู่ลึกๆว่าเรานั้นจะได้หัวม่วงมาอีกครั้งแต่เกมนี้มันก็เหมือนแกล้งเราเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเราอยากได้หัวม่วง
แม่งเสือกได้ตัวยากๆมาทั้งนั้นแม่งหัวม่วงมันออกง่ายกว่าเพื่อนไม่ใช่เหรอวะมึง
โอ้ โหหัวม่วงกูยังไม่ได้ครับ
อ๋อต้อง replay อีกแล้ว
โอ้แม่งพอไม่ได้แม่งก็ไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ยและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าผมได้ฟาร์มแบบนี้อยู่สี่ห้ารอบกันเลยแม่งได้แต่หัวสีฟ้าหัวสีแดงหรือหัวสีดำแต่แม่งไม่ได้หัวม่วงเลยสักตัวเดียวแม่งแกล้งผมชัดๆเลยแหละครับเนี่ยผมมีรองเลยครับ
ยังหัวฟ้าอยู่วะเนี่ยมา
โอ้โห รอบนี้ได้หัวดำไม่มาเขือเอ้ยกูอยากได้หัวม่วงตัวง่ายสุดนี้เมื่อไหร่กูจะได้หัวม่วงวันนี้
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้มา
แต่ผมก็ยังไม่ลดละความพยายามอะเนาะผมก็ได้จัดการฟาร์มแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆและในรอบๆนึงเพื่อนๆของเราก็ได้บอกแล้วครับว่าในตอนนี้ไอ้หัวม่วงมันก็เข้าตู้พอดีผมก็เลยจัดการทิ้งด่านนี้แล้วก็ได้ออกมาด้านนอกกันเลยล่ะฮะเพราะแม่งกูไม่สนแล้วเว้ยกูจะมาซุ่มจากนั้นพี่แกก็จัดการซุ่มจนเรานั้นได้หัวม่วงมาครบกันแล้วแหละครับว่าเมื่อกี้เล่นๆอยู่แล้วก็น้องนะบอกว่าไอ้หัวม่วงมันเข้าตู้นี่ <laughs> รู้งี้อีดอกกูไม่เข้ากูไม่เข้าไปนู้นแล้วนี่ได้มาแล้วนะครับได้มากี่ตัวได้หลายตัวเลย <laughs> กูเสียเวลาอยู่เป็นชั่วโมงไอ้มะเขือเอ้ยไหนดูดิว่าพี่โซโรของเราอัพเป็นหกดาวได้แล้วหรือยังนะครับโซโรอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคอยู่นี่นี่ไงอัปเกรดไปเลย อ่าฮะนะครับ เรียบร้อยได้โซโรหกดาวมาแล้วนี้หกดาวนี่ไงฮะโอเคครับยังขาดไอ้ตัวนี้สิบเอ็ดแล้วก็ไอ้สเน็กแมนหนึ่งนะครับดูสเน็กแมนหน่อยดีสเน็กสเน็กสเน็กโอเคครับยังขาดไอ้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปลงกันอีกรอบก็ดีกว่านะครับ ไปและในตอนนี้เราก็มีเจ้าโซโรหกดาวไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมนั้นก็ยังขาดเจ้าสเน็กแมนและเจ้าหัวเทวดาอยู่ด้วยพี่แกก็เลยจัดการกลับมาอย่างโลกแรกและผมก็ได้เข้ามายัง story ทะเลทรายและได้ story โลกแรกบอกเลยล่ะครับว่ากากเคิร์ดเคิร์ดเพราะว่าตัวเรานั้นโหดกว่าเยอะและเพียงแค่แป๊บเดียวผมก็สามารถจัดการบอสของด่านนี้และผมก็ได้ตัวที่สามารถอีโวได้แล้วด้วยจากนั้นพี่แกก็จัดการอีโวจนเรานั้นได้ส่วนประกอบในการทำสเน็กแมนมาครบแล้วแหละฮะในตอนนี้เราก็มีมอนที่จะอัพสเน็กแมนนะครับครบแล้วก็จัดการอัพกันไปเลยนี่ก็เท่นะได้มาแล้วนะครับในดูโซโรสิโอ้นี่หกดาวด้วยนะครับผมแต่อีโวไม่ได้นะครับโอเคโซโรตอนนี้ได้มาแล้วนะครับขาดไปนี่อีกสิบเอ็ดตัวนะครับผมก็ไปฟาร์มกันยาวๆโอ้โหโลกสองจ้ะผมนั้นก็ได้กลับมายังโลกที่สองและเราก็ได้เข้ามายังด่าน adventure ซึ่งด่านที่เราเลือกมันก็คือด่านน้ำ Spirit Raid และผมก็ได้พาทีมงานของเราเข้าไปและก็ได้ลงไปอย่างรวดเร็วกันเลยซึ่งผมก็ได้ถามเพื่อนนะครับว่าด่านนี้มันยากเหมือนของทันจิโร่หรือเปล่าแต่เพื่อนของเราว่าไม่หรอกแม่งง่ายกว่าทันจิโร่เยอะเลยพวกเราก็ได้จัดวางทีมงานของเรากันไปนะครับและผมก็ได้วางทันจิโร่ไปเพราะว่าธาตุน้ำพวกนี้มันก็แพ้ธาตุพืชอย่างทันจิโร่นั่นเองพี่แกก็จัดการฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในด่านนี้มันก็มีเพียงแค่สิบห้า wave แสดงว่ามันเร็วกว่าของทันจิโร่เยอะแม่งต่างหูนุ่มมันต้องใช้ถึงสิบเก้า wave กันเลยและเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถจัดการบอสมันได้เลยละเว้ยมึง ก็ไม่ได้ยากนี่หว่านี่ไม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 ่กี่นาทีเองอะ ได้มาสองแล้วได้มาสองแล้วอีกเท่าไหร่วะอีกเก้า ลุย
ซึ่งตอนนี้เรานะก็ยังขาดอีกเก้าอันถ้วน พี่แกก็จัดการลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ลงแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย บางรอบก็ได้เพียงแค่ไอเทวดานั้นหนึ่งตัว บางรอบก็ได้ถึงสองตัว และผมก็ได้ลงลงต่อไปแบบนี้กันเรื่อยๆ และแต่ละรอบเราก็ใช้ตัวเดิมเลยล่ะครับ
พี่ทันจิโร่นี่ตัวแบกชัดๆกันเลย
จากนั้นเมื่อลงเสร็จในรอบนึง ผมก็ได้ออกมาด้านนอกดู แล้วก็ได้เช็คดูนะฮะว่าเรานั้นครบแล้วหรือยัง แต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่ครบ พี่แกก็จัดการลงต่อไปกันอีกรอบสองรอบ และเพียงแค่ไม่นาน ผมนั้นก็สามารถฟาร์มได้จนครบ แต่เพื่อนของเรามันก็ยังฟาร์มไม่ครบกันนะครับ พี่แกก็เลยลงช่วยเพื่อนกันอีกรอบ และพี่ทันจิโร่ของเราก็ยังโชว์ฟอร์มดุดันเหมือนเดิม จนในที่สุดเราก็สามารถผ่านมาได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะฮะ
โอเคครับผมในตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้มารู้สึกว่าจะสิบสองตัวนะเพราะว่าเมื่อกี้เราลงช่วยเพื่อนด้วยหนึ่งรอบนะครับโอเคในลอง อีโว ดูซินะครับนี่สิบสองตัวจริงด้วยนะครับจัดการอัปเกรดทันทีนี่ฮะท่านผู้ชมโคตรเท่ยันเก้ยังกับบอยแบนด์เนี่ยซึ่งบอกเลยล่ะครับผมว่าการฟาร์มแม่งโคตรนานมากนะครับนานแบบนานโขเลยนะครับผมไม่รู้กี่ชั่วโมงนะครับใส่ทันที
ในตอนนี้ผมก็สามารถอัพโซโลให้เป็นเจ็ดดาวได้แล้วละเว้ยมึง ซึ่งระยะเวลาในการฟาร์มนี้ผมก็ใช้ประมาณสิบชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งแบบอัดคลิปแล้วก็แอบฟาร์ม บอกเลยละครับว่าโคตรนานเหมือนจะนานกว่าทันจิโร่อีกนะครับเนี่ย จากนั้นผมก็จัดการเอาโซโลขึ้นไป และผมก็มีภารกิจให้กับทีมงานของเรา นั่นคือเราจะพาโซโลไปลงในด่าน Infinity และก็ใช้เพียงแค่โซโลตัวเดียว ในการจัดการมอนในด่านนั้นกันนะครับ ผมก็ได้รวบรวมทีมงานที่มีโซโลกัน และเราก็ได้ warp ไปยังด่านไก่ย่างในตำนานกันเลย เมื่อมาถึงแล้วผมก็จัดการฟาร์มตังกันก่อน และเพื่อนของเราก็ได้วางโซโลเป็นตัวเปิดเอาไว้ ซึ่งไอโซโลมันก็มีค่าวางเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เท่านั้น ถือได้ว่าถูกมากๆนะครับ แต่เมื่ออัพ max มันก็สามารถตีแอร์ได้อีกด้วย แต่ข้อเสียของมันก็มีอยู่นะครับ นั่นคือมันตีโคตรช้าเลย แต่ damage ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่อะนะพร้อมกับทีมงานของเราก็ได้วางโซโลเอาไว้กลาง map และเราก็ได้ฟาร์มตังกันอย่างต่อเนื่อง และเมื่อโซโลอยู่รวมๆกัน เมจ้ามาดูขรึมขรำมากเลยละมึง
นี่ฮะทีมงานโซโลอีโต้บินของเรานะครับยืนดาบดำขมำเครียดอยู่เลยทุกตัวนะครับผม damage max ไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับ skill ของมันก็วงวงเวียนเวียนนะครับเห็นไหม warp มาฟู่
ว่าแล้วผมก็เริ่มอัพโซโลไปทีละตัว ซึ่งกว่าที่จะ max นี่ก็ใช้ตังค์พอสมควรกันเลย แต่เมื่อ max แล้วเท่านั้นแหละ โอ้โห มันโจมตีตั้ง สิบสอง วิเลยเหรอวะเนี่ย
โซโลของเราก็อัพ max ไปแล้วหนึ่งตัวท้วนนะครับนี่นะครับเอ่อระยะของมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเลยนะครับผมแล้วก็โอ้โหสิบสองวิเลยเหรอนานอยู่นะเนี่ยแล้วก็ damage อยู่ที่สามล้านอ่าหกหมื่นนะครับตีแอร์ด้วยนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าเวลาแม่งนานชี้หายเลยนะครับสิบสองวิอยู่
ทีมงานของเราก็พยายามอัพโซโลไปทีละตัวสองตัว ซึ่งค่าอัพในขั้นสุดท้ายมันก็มากถึง แปดแสนห้าหมื่น กันเลยล่ะฮะ พวกเราก็ได้อัพ max ไปทีละนิดสองนิด และเมื่ออัพ max แล้วแม่งมันก็มีออร่าสีม่วงออกมาด้วย บอกเลยล่ะครับว่าโคตรเท่มาก และแล้วเมื่อเรามาถึงด่านที่ สี่สิบเจ็ด ในที่สุดพวกเราก็สามารถอัพโซโลจน max ไปได้แล้วทุกๆตัว บอกเลยล่ะครับว่าโคตรโหดเนี่ย
ในตอนนี้ทีมงานโซโรของเราก็ตันไปหมดทุกตัวเลยนะครับผมนี่บางคนใส่องค์ใส่ออฟบางคนก็มีเลเวลหนึ่งเองนะครับนี่นะครับโอ้ damage แบบกระหน่ำตามบอลมากอันนี้น่าน่าจะใส่ออฟไหมนี่อ๋ออัพ max นะครับอันนี้อ๋อ เลเวลน้อยนะครับผมของผมอยู่ที่สามล้านหกนะครับอันนี้ยังไม่ max นะครับร้อยห้าสองก็ อ่า damage แรงกว่าเราเยอะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าในโหมด Extreme นี่เราจะไปถึงด่านที่เท่าไหร่กันนะผมลุย
พวกเราก็พยายามต้านกันต่อไป และพี่โซโลมันก็โคตรเท่จริงๆด้วยเลยครับ แม่งถ้าเป็นออร่าสีเขียวนี่จะเท่กว่านี้อีกอะเนาะ จากนั้นเมื่อมาถึงด่านที่ หกสิบกว่าๆพวกมอนมันก็เริ่มผ่านด่านแรกมาได้แล้วล่ะครับ จากนั้นเมื่อมาถึงด่านที่ หกสิบห้า แม่งพวกมันก็วิ่งมาถึงด้านหลังแล้วละเว้ย และเพียงแค่แป๊บเดียว ด้วยความอัด speed กาดอนของพวกมัน บ้านของเรานี่ก็แตกตายกาที่ไปเลย ลืมบอกไปนะครับว่าพวกเรานั้นเล่นแบบ extreme มาเนาะแม่งพวกมอนแม่งโคตรโหดกันเลยโอ้โหแล้วเป็นว่าในคลิปนี้ ภารกิจการทำโซโลเจ็ดดาวของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และถือว่าเจ้าตัวนี้มันก็โหดใช้ได้เลยนะครับ และเพื่อนๆล่ะชอบตัวนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์มาด้วย และตัวต่อไปอยากให้ผมทำตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันนะครับ พี่โซโลของเราก็โคตรเฟี้ยวงอกันเลย DZee Gamer ขอลาไปก่อนนะฮะ สวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ